สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง Naraichong Channel นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่โครงการ 3 ของผมนะครับ เป็นเฟสที่ 3 นะครับ บ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ พื้นที่แปลงละ 1 งานนะครับ ราคาขาย 2.79 ล้านบาทนะครับ ตอนนี้ช่างก็เทตอหม้อเรียบร้อยแล้วนะครับถมดินกลับคืนไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เทลีนคานแล้วกำลังมัดคานอยู่นะครับ อันนี้ด้านหลังผมก็จะเป็นหน้างานนะครับ ตอนนี้กำลังปลูกสร้าง 2 หลังอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเคยพามาดูตอนที่ ถมที่ ขุดตอหม้อนะครับ ลงเสาองค์เสาเอกอะไรเงี้ย พามาดูหมดแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เข้ามาประมาณ 4-5 วันนะครับเดี๋ยวผมพามาดูกันสักนิดสักหน่อยนะครับ ว่าถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็จะมาแชร์เทคนิคการซื้อของนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือราคาเหล็กคือขึ้นเยอะมากๆนะครับ จะใช้คำว่า 2 เท่าก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันขึ้นเกือบ 3 เท่าแล้ว แล้วคนที่ทำบ้านขายอย่างเรานะครับ จะเซฟต้นทุนได้ยังไง จะขายยังไงให้มันได้กำไรเหมือนเดิมนะครับ ไม่ให้แบบว่ามันเดือดร้อนตัวเอง หรือขายบ้านขาดทุนขายบ้านเข้าเนื้อนะครับ แต่วันนี้ผมมาแชร์ให้ฟังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ป้าย อันนี้ก็เป็น หน้างานที่กำลังมัดคานอยู่ตอนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าก่อนที่จะมีการมัดคานนะครับ ก็จะมีการเทปูนเป็นลีนบางๆนะครับ ผมก็เคยถ่ายให้ดูแล้วตอนหน้างานเฟส 2นะครับ ตอนนี้ก็กำลังมัดคานอยู่นะครับ ถ้ามัดคานก็เข้าแบบเทปูนเสร็จนะครับ หลังจากนั้นก็จะวางระบบกำจัดปลวกนะครับ เอาดินเข้าแล้วก็เทพื้นบ้านนะครับ ก่อนที่ผมจะเทเสาในลำดับต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับช่วงนี้นะครับเป็นวิกฤตราคาเหล็กขึ้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นแค่ราคาเหล็กนะครับ พวกของราคาแผ่นหลังคา ราคาวัสดุอะไรก็ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ผมมีความจำเป็นเนี่ยต้องซื้อของในครั้งละมากๆนะครับ ต้องซื้อของในทีละมากๆ อย่างเช่นเหล็กเส้นนะครับ ผมสั่งมาจากโรงงานเหล็กโดยตรงนะครับ มันจะได้ราคาถูกกว่าที่เราซื้อตามห้างแถวบ้านนะครับ หรือว่าตามร้านวัสดุแถวบ้านนะครับ แต่ว่าเราต้องซื้อในจำนวนเยอะๆนะครับ เขาขายเป็นมัดนะครับ มัดละ100 กว่าเส้นนะครับ เราก็จำเป็นต้องซื้อ ทีนี้เราทำหลายหลังนะครับ เราซื้อครั้งเดียวเนี่ยมันได้ใช้หลายหลังนะครับ มันก็อาจจะเกิดความคุ้มค่า แต่ถ้าทำแค่หลังเดียวซื้อมาแบบนี้มันอาจจะไม่คุ้มนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้ใช้อีกนะครับ ก็ต้องรออีกตั้งนาน เพราะว่ากว่าจะขึ้นหลังถัดไปนะครับ ก็ต้องลองคำนวณดูนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นกองหินนะครับ อันนี้ก็เป็นกองทราย ก็คือซื้อมาทีละพ่วงเลยนะครับ ถ้าปกติ เราซื้อเป็นคิวนะครับ อันนี้ก็คิวละ780 อันนี้ก็คิวละ300 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเราซื้อเป็นพ่วงเลย มันก็จะได้ราคาส่งนะครับ พ่วงละประมาณ 16-17 คิวนะครับ มันก็จะได้ราคาถูกลงนะครับ อย่างหินก็ถูกลงประมาณคิวละ200 อันนี้ก็ถูกคิวละเกือบ100นะครับ มันก็ประหยัดเงินได้ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนเหล็กโครงหลังคานะครับ อันนี้ก็สั่งมาจากโรงงานเหล็กเหมือนกันนะครับ สั่งมาเป็นมัดเหมือนกันนะครับ เขาก็จะขายเป็นมัดๆเลย ทีเนี้ยตามแบบผมเนี่ยมันเป็นเหล็กแบบ C5 หนา 2.3 มิลนะครับ ผมก็เลยต้องซื้อของตามแบบนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทราบนะว่าคนอื่นเขาทำยังไงกัน เขาทำตามแบบไหม แบบว่าเขาเขียนมาเหล็ก C5 หนา 2.3 คนอื่นเขาไปใช้แค่ 1.5 1.8 ไหมนะ ผมก็ไม่รู้ แต่ผมนะไม่กล้าทำนอกเหนือจากแบบนะครับ เพราะว่าถ้ามีปัญหามา มันไม่คุ้มค่านะครับ เพราะว่าสร้างบ้านไม่ได้อยู่กันแค่เดือน 2 เดือนนะครับ เขาอยู่กันตลอดชีวิตเขานะครับ ก็ถ้าเราทำตามแบบนะครับ ก็จะได้ไม่มีใครมาว่าอะไรเราได้นะครับ อย่างเหล็กนี่นะครับ ขนาดซื้อแบบของโรงงานนะครับ ก็เส้นละ 800 กว่าบาทนะครับ เหล็ก C5 2.3 มิลนะครับ ถ้าร้านค้านอกมาเช็คก็ราคาอยู่ประมาณ 900 กว่าบาทนะครับ ก็คือแพงมากๆนะครับ อย่างเหล็ก C4 เนี่ย ผมเคยซื้อตอนโครงการ 2 อ่ะ หลังแรกๆนะครับ 300 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ 800 กว่าบาทนะครับ C4 2.3 มิล คือราคาสูงมากนะครับ พวกของนะครับก็ได้ซื้อมากองกันไว้อย่างเงี้ย แต่บางทีนะครับ ซื้อมาไว้นะครับ เราไม่มีที่เก็บมิดชิดนะครับ มันก็จะทำให้กลายเป็นสีทองแบบนี้นะครับ อย่างไวเมดก็กลายเป็นสีทอง อันนี้ไม่ใช่ว่าไปชุบทองชุบอะไรมานะครับ มันโดนน้ำมันก็กลายเป็นสีทองนะครับ เพราะว่าหน้างานเรายังไม่ได้แบบมีโกดังอะไรนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องวางไว้แบบนี้นะครับ พอวางไว้แบบนี้มันก็เกิดสนิมได้นะครับ เสาอย่างเงี้ยโดนฝนอะไรก็เป็นสนิมละนะครับ สนิมเนี่ยเป็นง่ายนะครับ แต่ว่าพวกงานเหล็กโครงหลังคาเนี่ยเราก็ต้องพ่นสีกันสนิมไว้นะครับ แล้วเราค่อยเอาขึ้นไปทำอย่างอุปกรณ์นะครับ ก็ไอ้พวกนี้ก็ซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ก็ไม่ได้แบบแพงอะไรนะครับ ราคาก็ยังปกติอยู่ ก็จะมีแค่เหล็กนี่แหละที่จะมาซื้อกองไว้หน่อย แล้วก็พวกหินพวกทรายนะครับ พวกงานท่อนะครับ ก็ซื้อมาเท่าที่จำเป็นนะครับ อย่างนี้ก็ซื้อมาเพื่องานโครงสร้างเฉยๆงานโครงสร้างก็ต้องวางท่อส้วมนะครับ ท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อ 2 นิ้วก็เป็นน้ำทิ้งห้องน้ำท่อนิ้วครึ่งก็เป็นน้ำทิ้งแบบอ่างล้างมือนะครับ แล้วก็ท่อน้ำดีนะครับ ก็เป็นท่อ4 หุน อันนี้ต้องใช้ 13.5 นะครับ เพราะว่าบางทีเราแบบใช้แรงอัดของปั๊มน้ำอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้ท่อแตกได้นะครับ พอท่อแตกเนี่ยมันอยู่ใต้ดินนะครับ มันแก้ยากนะครับ เราต้องใช้ท่อหนาๆไปเลยนะครับ ราคาไม่เกินกันเยอะนะครับ หลัก10 บาทนะครับ ที่ผมต้องมาทำคลิปเรื่องต้นทุนให้ดูนะครับ ก็เพราะว่ามีคนถามผมเข้ามาเยอะนะครับว่า ผมทำยังไงนะครับ ในช่วงราคาของขึ้นแบบนี้นะครับ มีแนวทางการรับมือยังไงนะครับ ก็คือสั่งของทีละมากๆนะครับ เพื่อจะได้ราคาถูกลงนะครับ แล้วก็ขึ้นราคาบ้านนะครับ ราคาบ้านจริงๆเนี่ย 2.79 ล้านบาท มันเป็นราคาที่แพงมากๆเลยนะครับสำหรับ ร้อยเอ็ดนะสำหรับบ้านชั้นเดียว 2.79 ล้านบาทเนี่ย ถ้าเป็นขอนแก่นอะไรเงี้ย มันก็เป็นราคาที่แบบพอดีพอดีพอประมาณไม่แพงนะครับ แต่ถ้าเป็นร้อยเอ็ดมันก็ถือว่าเป็นบ้านที่ราคาแพงนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราที่ดินแปลงใหญ่นะครับ แล้วก็ราคาวัสดุมันขึ้นนะครับ เราก็จำเป็นต้องขายราคานี้ เพราะถ้าเราไปขายราคา 2.39 2.49 เนี่ยคือเราเข้าเนื้อแน่นอนนะครับแทบจะไม่ได้กำไรเลยเพราะว่าราคาของมันขึ้นจริงๆอย่าง BOQ ทำมาตอนแรกนะครับว่าจะสร้างแค่ล้านหนึ่งพอสร้างจริงล้าน3ล้าน4คือมันแตกต่างกันไปอ่ะ 3-4 แสนอ่ะบางทีต้นทุนกำไรที่เราแบบตั้งไว้บางทีไม่ตรงมันก็ทำให้เราแย่ได้นะครับกว่าจะเรื่องเงินนะครับที่เราไปหยิบยืมมาเป็นดอกเบี้ยอะไรอีกนะครับมันก็ต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมล่ะเพราะต้นทุนเรามากขึ้นเราก็ต้องยืมเงินมากขึ้นขอเงินจากสถาบันการเงินมากขึ้นมันทำให้ทุกอย่างมันขึ้นนะครับราคาบ้านเราก็ต้องตั้งราคาสูงขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้เราเจ็บตัวนะครับวันนี้คนอาจจะมองว่าแพงนะครับแต่ว่าพอบ้านสร้างเสร็จเห็นบ้านหลังใหญ่หลังโตเราชี้แจงเรื่องราคานะครับโครงการอื่นก็ขึ้นโครงการเราก็ขึ้นมันก็อาจจะทำให้ราคามันเป็นราคาตลาดได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกถ้าพูดถึงเพราะว่าที่ก็ตั้ง1งานนะครับบ้านก็เกือบ150ตารางเมตรก็คือบ้านไซส์ใหญ่ที่ดินใหญ่ที่ดินใหญ่ก็รั้วกว้างรั้วยาวทุกอย่างใหญ่ไปหมดนะครับมันก็จะใช้คำว่าสมเหตุสมผลดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการรับมือของผม1ก็คือขึ้นราคาบ้านนะครับ2ก็คือซื้อของทีละมากๆนะครับเพื่อที่จะให้ราคามันถูกลงนะครับใช้คำว่าขึ้นราคาบ้านก็ไม่ถูกสิก็ใช้คำว่าตั้งราคาบ้านให้มันสมเหตุสมผลกับภาวะเศรษฐกิจตอนนี้นะครับไม่ใช่ว่า เขาเคยขายกัน 2.5 เราต้องไปขายเท่าเขาถ้างั้นเราจะขายไม่ออกแต่ด้วยเศรษฐกิจมันแบบนี้ของมันขึ้นราคาแบบนี้เราไปขายราคานั้นก็ไม่ได้แล้วนะครับบางทีราคาตลาดเก่ามันก็เอามาอิงไม่ได้นะครับมันต้องเอาปัจจุบันมาเปรียบเทียบนะครับมันอาจจะสูงกว่าตลาดตอนนี้นะครับแต่ถ้ามีโครงการเกิดขึ้นใหม่เขาก็จะเอาราคาเราไปจับเหมือนกันนะครับเพราะเราก็เข้ามาจับเพราะเราไปจับนะครับก็สลับกันไปนะครับเพราะถ้ามีคนมาสร้างบ้านหลังเท่าผมพื้นที่เท่าผมเขาก็ต้องเอาราคาผมมาเป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหมล่ะว่า ต้องขายประมาณเท่าผมนะไม่ให้ขายแพงกว่าผมถ้างั้นจะขายไม่ได้หรือว่าถ้าขายถูกกว่าผมเฮ้ยจะได้อะไรไหมอะไรเงี้ยบ้านผมก็จะกลายเป็นราคากลางในอนาคตนะครับแต่ก็ต้องรอมีโครงการขึ้นใหม่นะไม่ใช่ว่าไม่มีโครงการแล้วโครงการเดิมเคยขาย 2.49 จะปรับขึ้นมา 2.79 เหมือนผมนะครับก็ไม่ใช่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการขายบ้านของผมนะครับการประหยัดต้นทุนนะครับการเอาตัวเองเพื่อให้อยู่รอดนะครับในเศรษฐกิจแบบนี้นะครับส่วนบ้านมีคนมาจองหรือยังยังนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มยิงแอด Facebook เลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาถ่ายรูปหน้างานนิดนึงนะครับว่ามีการอัปเดตหน้างานแล้วนะเริ่มสร้างแล้วนะเริ่มมีคานแล้วนะ ลูกค้าก็เริ่มมาดูได้แล้วนะว่าห้องไหนขนาดเท่าไหร่เป็นยังไงนะครับก็จะเรียกลูกค้าได้ดีมากขึ้นกว่าแบบที่มีแค่แบบ 3D อ่ะว่าลูกค้าก็จะเห็นว่าเอ้ยเรามีรูปมีร่างแล้วมีเค้าแล้วนะครับพอมาดูก็เอ้ยที่ดินประมาณนี้บ้านหน้าตาประมาณนี้อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับก็เอามาแชร์กันนะครับเดี๋ยวกลับไปถ่ายรูปยิงแอด Facebook นะครับถ้าใครมีคำถามก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบคำถามให้นะครับวันนี้เหมือนฝนจะตกช่างเลยไม่ได้เข้านะครับเดินไปเดินมาเลยไม่เจอช่างสักคนนะครับแต่ผมลาไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ